ก็โอเคครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับวันนี้เรายังอยู่กันกับเกม Granado Espada นะครับผม วันนี้ผม จะเริ่มทำ quest นี่ครับ ไวรัลครับ เราก็มาที่เมืองท่าเรือเลยโคอิมบา มาคุยกับกัปตันริคาโด ไปไวรอนครับ ออกเดินทาง โอ้มาครั้งแรก quest ขึ้นเต็มเลยครับ ก็เน้นเนื้อเรื่องหลักก่อนละกันนะครับ นี่ครับ ในเรื่องหลัก สนทนาเดี๋ยวก่อนนะ มันให้ทำอะไรนะ เดี๋ยวเราปิดอันอื่นก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวปลดล็อกค่อยว่ากันอีกทีนึง เราเอาเนื้อเรื่องก่อน ให้คุยกับทหาร แห่งไวรัลแล้วก็ไปเลยตามจุด ไปครับคลิกไปเลย double click ไปเลยเดี๋ยวมันวิ่งตามไป วิ่งไปที่ quest ครับ ก็น้องคนนี้ก็ เหมือนอยู่ริมท่าเรือเลยนะ มาตามภารกิจครับ เนี่ยครับ จะเอาเนื้อเรื่องเน้นเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันไม่ทำอะไรบ้าง ก็คุยไปครับ แล้วก็อะไรเกาะสุดขอบโลกวงเล็บ2ให้เราไปคุยกับคนนี้มั้งเนี่ย ไวรอนเราวาร์ปไปที่ไหนได้นะสำนักงานกลางปุ๊บใกล้ถึงไหม ก็ ผมก็ไม่รู้เดาๆเอาไม่เคยมาที่นี่ครับ ต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย อันนี้ทางด้านฝั่งตรงนี้มันคืออะไร ลองกดอินเทอร์เน็ต F3 เลือกดูครับ โอ้อันนี้ไกลอยู่อินเทอร์เน็ต F3 มาทางนี้ใกล้ครับ เน็ต F3 คฤหาสน์ มาที่คฤหาสน์วาร์ปที่คฤหาสน์ แล้วก็คุยกับคนนี้ต่อ เสร็จแล้วก็กลับมาที่นี่ครับ มาคุยคนนี้ก็อินเทอร์เน็ต F3 สำนักงานกลางเลยครับ เราทำพร้อมกันไปเรื่อยๆเลยเนาะ ผมก็เพิ่งมาถึงตรงจุดนี้ครับ แล้วก็กดวับในเมืองไปคฤหาสน์ต่อ ให้มาหาคนนี้เนาะ คุยกับคนนี้ต่อ ไอ้นี่คิดตันบริสุทธิ์ ให้เราไปหาหรือเปล่า นี่ไปหากับตัวนี้ที่สถานที่ แดนพูดหิมะนี่ครับไปเราดูพื้นที่ เควกที่เราต้องไป แดนพูดหิมะแล้วจัดการตัวนี้ มันคือตัวไหนเอ่ย น่าจะเป็นตัวแปลกๆเห็นกันนะอ๋อนี่ ไอตัวถือเคียวเนี่ยครับ ที่จัดการมาเลยครับ กดจะร้อยหนึ่งอัน โอ้ สงสัยจะหายากหน่อย ไปเลยวิ่งเดินหาเลยครับแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ช้า มันตามในแมปนี่แหละ นู่นอีกตัวหนึ่ง ถือเคียวตัวถือเคียว3ชิ้นแหละต้องการ20ชิ้นครับ 100% นะฆ่ามันก็ได้เลยครับ ขอให้หาตัวมันให้เจอกันนั่นแหละ2ตัวตรงนั้น เราก็ระวังเดินมอนเราเดินไปเรื่อยๆระวังเลย พยายามเคลียร์หน่อยไม่งั้นอาจจะตายได้นะ อย่างผมอย่างเงี้ยของก็ใช้ได้แค่ของอาวุธเช่าเอง ไม่มีของอันอื่นมา ถ้ามอนเริ่มตามเยอะก็จะจัดการเคลียร์สักรอบนึง เพื่อให้เราทำ quest ได้สะดวก โอเค ผมก็เก็บครบละ พอแล้วก็ตาม quest ไปเลยครับ ถ้าอย่างเงี้ย เรามี warp ของแคสนะ warp ฟรีปุ๊บ ไปได้เลยครับ อ่ะ ยกเลิก เราต้องหยุดการต่อสู้ก่อน อ่ะ ไปใหม่ครับ ส่ง quest ครับ ไปดู quest ต่อไปจะให้เราทำอะไร กลับมาคุยกับคนที่เรารับ quest ไปครับ สนทนากับคนนี้ เราก็ warp ไปนี่เลยครับ แล้วก็คนนี้ก็ อินเทอร์เน็ต F3 warp ไปที่สำนักงานกลางเลยครับ ไปทีละขั้นตอนขั้นตอนเลยนะ ผมก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ไว้ทำไปด้วยกัน แล้วก็กลับมาคุยกับคนเดิมครับ ก็เพื่อความรวดเร็วก็ไปนี่เลย อินเทอร์เน็ต F3 ขึ้นมา ต่อไปก็คนนี้ คนนี้เราก็กลับไปที่สำนักงานกลางน่าจะใกล้กว่านะ ชืบชืบ เจ้าของ quest อยู่ตรงนี้ พ่อบ้าน quest พ่อบ้าน ชื่ออะไรนะ ลาเวนเหรอ โอเค เสร็จอีกหนึ่งภารกิจครับ พอเราเสร็จภารกิจแล้วเราต้องรอนะ รอมันจะขึ้นมาภารกิจสำเร็จอะ บางทีมันอาจจะใช้เวลานิดนึงครับ ก็มาคุยกับคนนี้ส่ง เฟก level up ต่อไป ทุ่งหญ้าสีเทาให้เรามาหาคนนี้เหรอ พ่อบ้าน ลาเวน ปุ๊บ เนี่ยถ้าเรามีวาร์ปปุ๊บ เราคลิก ขวาได้เลยนะ กดเจ็ดวาร์ปไปเลยครับ ทุกคนจะต้องได้อยู่แล้วล่ะ ไอ้พวกแผ่นวาร์ปเนี่ยมันจะอยู่ใน Ctrl F จะอยู่เนี่ย พวกของใช้พวกเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยวาร์ปฟรีเนี่ยเห็นไหม7 วัน 7 วัน 3 วันเนี่ยได้มาทั้งนั้นนะครับ ต่อไปก็ คุยกับคนนี้เหรอ เสร็จแล้วแต่ให้เราทำอะไรต่อเอ่ย ก็กลับมาที่นี่เหรอ โอเค เราว้าวกลับได้เลยเหมือนเดิมนะ เพราะเราเคยไปมาแล้วพื้นที่นั้น แต่ถ้าพื้นที่ที่เรายังไม่เคยไปปุ๊บ มันก็จะวาร์ปไม่ได้แบบนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะยาวอยู่จะต้องแบ่งทำเป็นช่วงๆครับ มาคุยกับ อาเวน อ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับเควก ให้เรามาที่นี่เหรอ อันนี้ อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เรามาคุยสองอันนี้ก่อนที่เมือง ไวรอนกันครับ เดี๋ยวเลือกยิ่งโผล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วต่อไปก็ อันนี้เหรอ อันนี้ให้ทำอะไรหัวใจของ หาจาก ที่ไหนเนี่ยพื้นที่เควก ป่าอัสดง ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคนนี้ก่อนแล้วกัน กดผิด โอเคไปทำเรื่อยๆครับ มันให้คุยกับใครกับใครก็ตาม เควกที่บอกเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหานะ เอา quest หลักก่อนครับ นี่คุยอีกแล้วก็คุยอีกอันหนึ่งอะไร โอเคเราเน้นไวรอนกันอย่างเดียวครับ เน้นสนทนาก่อน เดี๋ยวไออันหาของเดี๋ยวเราค่อยออกไปหาครับ คนนี้เหรอ ไหนต่อคนนี้ อ๋อ นี่ร้านค้าทั่วไป เนี่ยของที่ผมนั้นได้มายังไม่ได้ขายเลย ขายให้หมดเลยลงจากอินเฟอร์โนมาครับ ในบาวตี้นะ ของมันแค่29เอง เลทป้องกัน แล้วต่อไปมันต้อง30กว่าแล้วครับ ได้ล้านกว่า เหลือนี่อีกอันหนึ่ง โอเคหมดแล้วครับ มีหัวข้อไหนเลือกให้คุยก็คุยไปก่อนเลยครับ ต่อไปก็คนนี้ไปสุดศาลากลางน่าจะใกล้กว่า บารอนโดมิเนีย วงเล็บ7ละ ปุ๊บ ให้ทำอะไรเอ่ย วาร์ปเหมือนเข้า mission ต่อสู้ตะลุมบอล ใครกับพวกนี้เหรอ สีแดงนั้นเลยน่าจะต่อสู้มันทั้งหมดแหละ เดี๋ยวสองอันนี้เราค่อยไปทำต่อนะ เราเน้นอันนี้ก่อน ยังไงเนื้อเรื่องแล้วก็เน้นทำให้สุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาของรางวัล เนี่ยอย่างพอ quest จบเนี่ยเราไม่ต้องตกใจนะ เรารอสักพักหนึ่ง มันก็คงไม่นานเท่าไหร่จะประมาณ 20-30 วิแหละ มันก็จะขึ้นว่าภารกิจสำเร็จเราต้องรอหน่อยนะ อย่าเพิ่งรีบออกครับ งั้นมันจะขึ้นว่าภารกิจล้มเหลวแน่นอนเลย เพราะผมเคยเจอมาก่อนละ ก็คุยกับคนนี้ เสร็จแล้วก็วงเล็บ8ต่อเลยครับ ให้มาที่นี่เหรอ ไปครับ อือหือ สนทนากับเมล่า คนนี้ ไปศาลากลางแล้วกันครับ อ๋อ เข้าไปข้างในครับ โฉมหน้าที่แท้จริง ไม่รู้ให้ทำอะไร สู้พวกนี้อีกแล้วเหรอ มีอีกไหม อ๋อมีอีก ต้องเดินครับ ไม่รู้อะ นี่นะลองเดิน โอเค เสร็จ แล้วก็เคลียร์ให้เสร็จให้ขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นภารกิจสำเร็จ ทีนี้เราจะเพิ่งรีบออกนะ รอให้มันขึ้นภารกิจสำเร็จเนี่ยมันออกไปเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย ภารกิจสำเร็จ มันจะวาร์ปเรากลับไป ที่ผมย้ำบ่อยก็เพราะว่าผมเคยเจอนะแบบ นี่ทำไมรอใจร้อนไง รอนานนิดนึง ทำไมช้าจังก็เลย กดออก กดออกปุ๊บมันก็ขึ้นว่าภารกิจไม่สำเร็จ ของคนนี้เราไปที่นี่เลยครับ เอ้ยไม่ใช่ กดผิดจะเป็น F3 หอสังเกตการ ตอนนี้ถึงวงเล็บ10แล้วครับ วงเล็บ11ให้มาที่นี่ อินเทอร์เน็ต F3 ได้เลย พฤหัส วงเล็บ12แล้วมาที่นี่ วงเล็บ13มาคุยกันที่นี่ก็หอสังเกตการณ์ครับ หมดไปแล้ว1อันครับ ก็ โอเคครับสำหรับ คลิปทำ quest ไวรอนก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ EP แรก เดี๋ยวเรามาต่อส่วนที่เหลือของ quest ในเรื่องนะ ก็คือหัวใจของการัตเนี่ยเราต้องไปหา แล้วก็ไวรอนคำแนะนำของด็อกเตอร์ทอสเนี่ย เราต้องมาทำกันต่อ เอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ยาวมากเกินไปครับ โอเคถ้าชอบยังไงก็ช่วยฝากกด ไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับช่อง OLE GAMER ด้วยนะครับ เอาไว้ต่อ quest ไวรอน EP ที่ 2 กันเนาะ สำหรับ EP แรกเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม